โอเคนะครับผมทุกคนแล้วก็วันนี้กลับมาอยู่ในเกม Cookie Run Kingdom นั่นนั่นเองวู้ฮู้ซึ่งวันนี้นะครับเราจะมาตีผู้วิเศษไปแห่งป่าเสื่อมโทรมกันนะครับ ถ้าตีชนะเนี่ยเราจะได้อะไรวะ <laughs> เราจะได้ อี เอ็กซ์ พี สี่สิบ เงิน สองร้อย แล้วก็ผง skin ต่อสู้นะครับ ไปกันเลย มา ตัวอะไรไปดีล่ะครับเนี่ย ผมว่านะ วันนี้มาแทน ไม่โอเลยตอนนั้นตัดจัดแล้ว อ๋อ มาเลย มา มา ไม่เป็นไรหรอก มาเลย มาตีกัน พูดมาสามรอบแล้วนะ มาตีกันเลย เริ่ม มาเลยครับ คุกกี้รสมะเดื่อ ให้ต่อสู้อัตโนมัติอะไรกันนะครับ ลาเต้ บอส เพียววานิลา easy easy ครับ ง่ายๆ เอาสักสองเลเวลแล้วกัน หรือถ้าเวลาเหลือก็สามนะครับ มา เตรียมตัวได้เลย บอส มาแล้วมาแล้วเพียววานิลา ชนะแล้วครับ งั้นสำหรับ อี พี นี้เราตีแค่สองครั้งพอเนาะ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เอ้ย กดกระดิ่ง ติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้า บ๊ายบาย ไปเร็ว